ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู Photoelectric Switch กันนะครับ ซึ่งใช้หลักการยิงแสงออกไปนะครับ แล้วก็สะท้อนกับ Reflect กลับมานะครับ ข้อดีของเซ็นเซอร์ชนิดนี้คือทำให้เราเดินสายแค่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็ไม่ต้องเดินสายเราแค่ติดตั้ง Reflect เอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับไปเชื่อมต่อกับตัว controller นะครับ ในการทำเป็นเคาน์เตอร์ นับจำนวน traffic เข้าร้านค้าร้านอาหารห้างต่างๆนะครับ หรือจะไปนับชิ้นงานจากโรงงานสายการผลิต และรวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ เช่นเมื่อมีคนเดินผ่านนะครับ จะเกิด alarm เกิดขึ้นนี่นะครับ เมื่อมีวัตถุวิ่งผ่านนะครับนี่ครับเราสามารถนำขาสีขาวและสีดำนะครับ ไปต่อเข้า controller และเมื่อวัตถุออกไปนี่ครับ สายไฟสีขาวและสีดำก็จะไม่ถึงกันนะครับทำให้เรานำสัญญาณในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่มีการวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ และก็